ตัวเองไม่เจอ ยังไม่มีความเชี่ยวชาญ แต่อยากทำเงินบนออนไลน์ จะเริ่มจากตรงไหนดีนะคะ วันนี้เอาไอเดียมาให้นะคะ เอาไอเดียมาให้ก่อนนะคะ เอ่อ ไม่ได้นัดแนะ แต่ตั้งใจทำไว้ให้คุณมาดูย้อนหลังนะคะสำหรับคลิปนี้มีประโยชน์แน่นอนนะคะ ที่จะแกะรอยแล้วก็เริ่มทำนะคะเอาละโอเคนะคะ จินอยากจะแชร์ให้เห็นตรงนี้นิดนึงค่ะอ่าเดี๋ยวแชร์สไลด์นิดนึงนะ จะได้เห็นภาพไปด้วยกันนะ จะแนะนำเอาไว้สามอย่างนี้ค่ะ อันที่หนึ่งเลยก็คือ เริ่มจากการหาเบาะแสค่ะ เริ่มจากการหาเบาะแสก่อนเลยเลยนะคะ เลยต้องมีรอเรือรอริ่งอ่ะเริ่มจากการหาเบาะแสก่อนเลยนะคะ เบาะแสที่จะหาหาจากตรงไหนนะคะ หาจากช่องทางแรกนะคะ หาจากตัวเองก่อนนะคะ ชอบอะไรนะ เรื่องที่ชอบอ่ะมีไหมชอบอะไรนะคะ ถนัดอะไร ไอ้ชอบกับถนัดเนี่ย มันอาจจะไม่เหมือนกันนะ สิ่งที่ชอบอาจจะไม่ถนัดนะคะ ก็ไปฝึกได้ สิ่งที่ถนัดอาจจะไม่ชอบ เช่นงานหลักๆที่เราทำอยู่ อาชีพที่เราทำแบบนี้เป็นต้นนะคะ ชอบกับถนัดอะไรนี่คือการหาเบาะแสนะคะ และถ้าเราอยากรีมาร์กว่าทำเงินบนออนไลน์ อยากเริ่มทำเงินบนออนไลน์นะคะ เงินมันจะมาจากอะไรคะ มาจากความสนใจค่ะ มาจากความสนใจแล้วก็ความต้องการของตลาดนะ ก็คือวงที่สาม ความสนใจของคนอื่นนะ ตลาดต้องการนะคะ ซึ่งไอ้ตรงตลาดต้องการเนี่ยนะคะ ในช่วงแรกที่เราหาเบาะแสนะคะ ตรงเนี้ยยังไม่ต้องซีเรียสตลาดต้องการหรือไม่ต้องการนะคะ หาตรงนี้ก่อน เขียนออกมานะคะทำเป็นตาราง โอ้ ตารางตรงมากเลยนะ ขอลบก่อน อายเขา มันอยู่หน้าเพจ <laughs> เออ นะ นะ ให้มันได้แบบนี้นะคะ อ่า มาหรือยัง อ่ะ โอเคมาแล้วนะ เนี่ยค่ะ เขียนเป็นตารางออกมานะคะ โอ้โห มันตรงยังไงอะนะ สิ่งที่ชอบมีอะไรบ้าง ถนัดมีอะไรบ้าง เขียนออกมานะคะ นี่คือการแกะรอยนะ แกะรอยก่อน ต่อมาแกะรอยอันที่สองนะคะ อย่างแรกคือแกะจากตัวเอง อย่างที่สองคือแกะจากคนอื่นค่ะ แกะจากคนอื่น ที่แกะจากคนอื่น มาถาม มาขอให้ช่วยนะคะ หรือมาในส่วนของขอคำปรึกษา โอ้ตัวหนังสือสวยงามมากนะคะ หรือ มาในรูปแบบของ นะคะ คำชม กระดานกระดาน คำชมนะคะอันนี้พอดี แชร์ไลฟ์ผ่านซูมนะคะก็เขียนกระดานนะมันก็เลยแบบว่าตัวหนังสือจริงก็ยึกยือมากเลยนะ แต่ฟังเอานะดูพอให้เป็นแบบว่า เห็นภาพไปด้วยกันนะอันนี้คือแกะรอยจากตัวเองก่อนก็คือสิ่งที่เราชอบเรารักแล้วก็ค่อยถ้ามันจะทำเงินได้คือตลาดต้องต้องการนะคะมีคนสนใจนะคะแต่เวลาที่ทำเวิร์กช็อปนี้นะคะการแกะรอยด้วยตัวเองอย่าเพิ่งสนใจว่าตลาดจะซื้อไม่ซื้อเงินจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่าแต่ให้เขียนออกมาก่อนว่าเราชอบอะไรถนัดอะไรนะคะเขียนออกมาให้ได้เยอะที่สุดนะคะเขียนออกมานะอ่าอย่างจินชอบชอบสอน ชอบพูดนะคะอ่าชอบต้นไม้ชอบ การพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยก็ว่าไปสิ่งที่ถนัดนะคะ ก็ว่าไปนะโอเคแล้วก็อันที่สองก็คือแกะรอยจากคนอื่นมาถามเรามาปรึกษามาขอความช่วยเหลือหรือว่าเขาชมเรา นะคะ สิ่งเหล่านี้ก็เขียนออกมาค่ะ นะเขียนออกมานะคะ พอเขียนพวกนี้ออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะอันนี้ขอลบก่อน นะขอลบออกไปก่อนเนาะมันลายตาจังเลยอะนะ พอเขียนสิ่งเหล่านี้ออกมานะคะสิ่งที่เราต้องทำต่อคือทำอะไรคะข้อสองทำเพจค่ะนะลบก่อนลบก่อนนะลบออกก่อน ทำเพจ นะคะ ทำเพจขึ้นมานะซึ่งการเปิดเพจเนี่ยก็เป็นการเปิดหน้าร้านออนไลน์แล้วมันก็ง่ายมากๆนะคะในการเปิดแล้วฟรีด้วย นะเปิดผ่านมือถือง่ายนิดเดียวนะโหลดแอปพลิเคชัน Facebook มาลงในมือถืออันนี้หายไปด้วยเลยเนี่ย อ่ะฮะ นะหายไปด้วย นั่นก็คืออะไรคะ ข้อหนึ่งเมื่อกี้แกะรอยนะ แกะรอยนะคะอ้าวภาษาไปละ แกะรอยนะคะ แกะรอยตัวเรานี่แหละ มีอะไรบ้าง อ่า สิ่งที่ชอบนะมีอะไรบ้างนะคะอ่ะ สิ่งที่ชอบ นะคะ ถนัดความถนัด คน มา ถาม ขอความช่วยเหลือ ขอคำปรึกษา อะไรต่างๆพวกนี้ค่ะ นะคะ สิ่งนี้คือสิ่งที่เราต้องแกะรอย นะคะนะแกะรอยว่าเรามีอะไรไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออเนาะซึ่ง จินเองก็แกะรอยจากตรงนี้เหมือนกันนะคะต่อไปก็คือเปิดเพจ นะคะเปิดเพจก็อย่างที่บอกค่ะ ง่ายๆนะถ้ายังไม่เคยเปิดนะคะจินมีคลิปที่ทำสอนเอาไว้อยู่นะคะการเปิดเพจการลงร้านสินค้านี่ inbox มาแล้วกันถ้าหาไม่เจอนะคะแต่ก็คือเปิดเพจค่ะเปิดเพจก่อนเลยเนาะเพจเป็น หรือจะไปที่ TikTok ก็ได้แต่ว่าในส่วนของ การสร้างตัวตนที่มันเขาเรียกว่า Impact แล้วก็เข้าถึงง่ายเกือบทุกกลุ่มเนาะแม้ว่าตอนนี้ก็คือคนก็ไหลไปที่ TikTok ก็จริงนะมันมีแพลตฟอร์มอื่นๆเยอะนะคะแต่เปิดเพจขึ้นมาก่อนแล้วก็สร้างตัวตนซะ นะคะเปิดเพจมาสร้างสร้างคอนเทนต์ซะนะคะสร้างคอนเทนต์ก่อนเพื่อสร้างภาพจำค่ะ อีกคอนเทนต์ที่เป็นภาพจำเนี่ยเอามาจากไหนก็เอามานะคะในส่วนที่จากข้อหนึ่งนั่นแหละ เราจะให้เขาจำเราในภาพไหน อย่างเมื่อกี้สอนในห้องเรียนนะคะก็คือเราจะให้เขาจำในภาพไหนก็คือเป็นเป็นสิ่งที่เราต้องทำ เขาเรียกว่า content marketing นะก็คือเป็นการวางกลยุทธ์อะค่ะ นะคะให้เขาจำในภาพไหนจำภาพ ร้านขายดี อันนี้ก็คือ ขายสินค้า อันที่สอง นะคะ รับตัวแทนแม่ทีมเก่งเป็นแม่ทีม เก่ง ปัง เฮง ยกทีมนะคะ หรือเราจะสร้างภาพจำอะไรภาพจำ เป็นในส่วนของเสริมแบรนด์ สร้างตัวตน เพื่อที่จะทำ business ไหม ธุรกิจการศึกษาต่อหรือเปล่านะคอร์สสอนอีบุ๊กขาย ขายคอร์สอ่าอะไรพวกนั้นหรือเปล่า ขายเรื่องอะไร นะคะเนี่ยค่ะเป็นเป็นสิ่งที่เราต้องทำคอนเทนต์ออกมา สร้างภาพจำภาพจำที่หนึ่งจะเอาแบบนี้ไหมเลือกสักอย่างก่อนหรือเป็นภาพจำที่สองหรือเป็นภาพจำที่สาม นะคะส่วนเรื่องของคอนเทนต์นะคะคอนเทนต์คืออะไรคอนเทนต์คือการสื่อสารผ่าน สื่อสารผ่านการเขียน ถนัดเขียนก็เขียนไปก่อน ไม่กล้าออกกล้องก็เขียนไปก่อนนะคะ รูปภาพ นะรูปภาพการแต่งรูปไปหัดนะคะ รูปภาพชุด รูปภาพชุดแบบหลายๆเป็นอัลบั้มรูปภาพอะค่ะเป็นรูปภาพอัลบั้มแล้วกันเนาะที่มันจะมีแบบ เยอะๆหลายๆรูปอย่างเงี้ยก็เป็นการสื่อสาร หรือการทำวิดีโอ คลิปสั้นๆให้ประโยชน์ให้ความรู้ให้ข้อมูล คลิปสอนคลิปการใช้สินค้ารีวิวสินค้าต่างๆก็ว่าไปนะคะและนะคะ เอ่อไลฟ์สด นะคะอันนี้คือคอนเทนต์ เนี่ยค่ะคือสิ่งที่เราต้องลุกขึ้นมาทำ นะจากการที่เราอยากจะเริ่มทำอะไรสักอย่างบนโลกออนไลน์เพื่อที่จะทำเงินเนี่ยค่ะแต่ว่ามีความรู้สึกว่ายังไม่เชี่ยวชาญ หาตัวเองยังไม่เจอไม่รู้จะเริ่มยังไง ให้เริ่มจาก หนึ่งแกะรอยตัวเองสองเปิดเพจออกมาเพราะเพจเนี่ยมันจะเป็นตัวเช็คคล้ายๆเช็คเรตติ้งอะค่ะ เช็ค ตัวเรากับกลุ่มเป้าหมายนะคะที่เรา แชร์พูดคุยเนี่ยมันตรงหรือเปล่า จะง่ายมากเพราะว่าเพจเป็นการสื่อสารแบบสองทาง ที่ง่ายนะจินว่านะคะฉะนั้นเปิดเพจแล้วก็ทำคอนเทนต์สร้างภาพจำซะนะคะสร้างภาพจำไปก่อนซึ่งสิ่งนี้ ยังไม่ต้องกังวลว่าก็มันไม่เชี่ยวชาญนะคะ จินก็อยากจะบอกว่าความเชี่ยวชาญเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วมันไม่มีตัววัด แล้วก็คนที่บอกส่วนมากนะคะจะเป็นคนอื่นบอก เราเองยังมีความรู้สึกไม่มั่นใจอยู่เลยแต่มีคนอื่นบอกว่าเราเชี่ยวชาญเรื่องนั้นเชี่ยวชาญเรื่องนี้สอนเรื่องนั้นหน่อยเธอเก่งเรื่องนี้เห็นไหมคะไม่มีตัวการันตีตัววัดเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ความเชี่ยวชาญจะไม่เกิดขึ้นเลยคนอื่นจะไม่บอกเลยคนอื่นจะไม่ฟันธงให้เราเลยถ้าเรายังไม่เริ่มทำอะไรนะคะเรายังไม่เริ่มที่จะลองทำเรียนรู้พัฒนาจนกระทั่งเกิดผลลัพธ์แล้วก็ตกผลึก นะคะแล้วก็เอามาถ่ายทอดมันก็จะวนลูปอยู่แบบนี้ค่ะจนวันหนึ่งเราภาพเราก็คือเราชำนาญขึ้นเชี่ยวชาญขึ้นอารมณ์เหมือนเราทำงานอยู่ปัจจุบันเนี้ยสิ่งที่เราทำ วันแรกที่เราจบเข้ามาทำงาน บางคนทำงานไม่ตรงสายด้วยซ้ำไปแต่ทำไมวันนี้เดินเข้าบริษัทหรือไปแผนกหรือไปหน้างานทำไมเราทำได้แบบไม่ต้องมีใครมาสอนด้วยนะ มันเกิดอะไรขึ้นก็เพราะว่าเราเรียนรู้ที่จะลงมือทำตั้งแต่วันที่เราตัดสินใจที่จะทำงานงานนั้นตัดสินใจที่จะเป็นคนคนนั้นตั้งแต่วันแรก หลังจากนั้นมันก็คือการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องไงคะจริงไหมนะฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะเริ่มนะคะ ไม่มีความเชี่ยวชาญเริ่มทำหนึ่งสองสามตรงนี้ออกมาก่อนนะคะแล้วไอ้ตรงบอกว่าหาตัวเองไม่เจอเนี่ยค่ะไม่ต้องหานะคะ เริ่มสร้างเลยค่ะจากการแกะรอยตัวเองนี่แหละคุณจะเป็นใคร นะคะ จะเป็นใครอยากใช้ชีวิตหลังจากนี้หนึ่งปีสามปีห้าปี แบบไหน นะคะ มีใครเป็นไอดอลไหม เพราะง่ายสุดในยุคนี้ทุกคนทุกอาชีพค่ะ ที่เราอยากจะเป็นนะเราสามารถเห็นเขาบนโลกออนไลน์ได้หมดเลย เราก็แค่ดูสิ่งที่เราทำอ่ะ กับปลายทางรุ่นพี่คนที่ทำก่อนนะคะ หรือครูหรือโค้ชหรือไอดอลของพวกเรานั่นแหละ หรือที่ปรึกษาเรานั่นแหละ นะคะ มันใช่ไหม ถ้าใช่นั่นนะคะ เริ่มสร้างเลยค่ะ เป็นก่อนค่ะ เป็นนะคะ แล้วก็ทำค่ะ แล้วทุกสิ่งอย่างมันจะตามมานะคะ โอเคไหมนะคะสำหรับคลิปนี้อ่ะ stop share ก่อนนะ มาหน้าเต็มๆใหญ่ๆก่อนนะคะ ก็เอามานะคะ เอามาแชร์แบ่งปันไว้ให้สั้นๆแบบนี้เลยแล้วกันนะคะ มาดูย้อนหลังได้อะไรยังไงก็คอมเมนต์นะคะ บอกกันด้วยเนาะแล้วยังมีติดขัดตรงไหนนะคะ พอดีวันนี้ออกจากห้องสอนมา แล้วก็หัวข้อนี้ยังค้างอยู่ก็เลยเอาบีฟสั้นๆมาให้แบบนี้ แต่ก็เป็นแบบเน้นๆแบบ พรีเมียมอะยกมาไว้ให้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะก็ไลฟ์นี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันในไลฟ์หน้าอย่าลืมนะทำสามอย่างนี้ก่อนนะคะ แกะรอยตัวเราเองก่อนนะคะ แล้วก็เริ่มแกะจากสิ่งที่คนอื่นเขาเข้ามาหาเราด้วยเรื่องอะไรปัญหาอะไรให้ช่วยอะไร ชมเราเรื่องอะไรนะคะ สิ่งที่เราชอบมีอะไร สิ่งที่เรารักมีอะไร แล้วค่อยกุ๊บไอ้ตรงนี้ออกมาแล้วมาดูซิว่าตลาดต้องการไหม ถ้าตลาดต้องการแต่เราไม่ถนัดเราฝึกได้ นะคะ หรือสิ่งที่เรารักนะคะ ไม่รู้ตลาดต้องการไม่ต้องการ แต่เราได้ทำมันออกไปเรามีความสุข นะเรามีความสุขที่จะได้สอนเรามีความสุขที่จะได้แชร์ มีความสุขที่จะได้บอกเล่าเรื่องนี้ทำไปค่ะ แล้วความสุขนั่นแหละมันจะไปดึงดูด ความสำเร็จหรือว่า วันหนึ่ง คุณค่าตรงนี้มันจะแปลงเป็นมูลค่าเองนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะไลฟ์นี้ก็มาสั้นๆไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีนะคะแล้ว